สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำขนมข้าวโปงค่ะ เป็นขนมพื้นบ้านหาทานยากมากเลยนะคะ จะมีแถบทางนครสวรรค์กำแพงเพชรแล้วก็สุโขทัยค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราก็มาจะเริ่มทำไส้กันก่อนนะคะ เราก็จะใช้ถั่วลิสงนะคะที่คั่วแล้วก็โขลกให้หยาบๆแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ งาดำคั่วบดหยาบ ยี่สิบ กรัมค่ะ งาขาวคั่วบดหยาบ ยี่สิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็นวดไส้นะคะให้เข้ากันค่ะ เราก็จะนวดจนกว่าไส้ของเรานะคะมีความเหนียวแล้วก็สามารถปั้นเป็นก้อนๆได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดไส้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำไส้ของเราค่ะมาปั้นเป็นลูกทรงรีแบบนี้นะคะ ขนาดนะคะลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่ตามชอบค่ะ หรือใครจะปั้นเป็นลูกกลมๆก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการนวดแป้งกันต่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราทำการนวดแป้ง เราใช้แป้งข้าวเหนียวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา นวดแป้งด้วยน้ำอุ่นค่ะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ นวดแป้งให้เข้ากันค่ะเราก็ค่อยๆใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งที่เรานวดก็เข้ากันได้ดีแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำแป้งนะคะ มาห่อกับไส้ค่ะ เราก็เอาแป้งนะคะ ทำเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไส้วางลงไป จากนั้นเราก็ห่อแป้งนะคะ ให้มิดไส้ค่ะ เราก็จะทำเป็นรูปทรงรีนะคะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ ก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำงาสำหรับคลุกตัวข้าวโป่งของเรานะคะ ก็จะมีงาขาวอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม แล้วก็งาดำ ห้าสิบ กรัมค่ะ นำไปคั่วแล้วก็บุพอหยาบนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็จะเตรียมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำขนมข้าวโป่งของเรานะคะ ลงไปต้มให้สุกค่ะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ พอน้ำเดือดมากจัดๆแล้วทำให้ไส้เราแตกได้ เราจะใช้เฉพาะไฟอ่อนค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะสุกค่ะ เวลาแป้งสุกนะคะ มันก็จะลอยน้ำขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะลอยน้ำมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักขนมข้าวโปรงของเราค่ะ ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาคลุกกับงาคั่วไว้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมข้าวโป่งค่ะ เราก็จะให้ดูไส้ข้างในนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไส้ของเราจะไม่หวานมากนะคะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แป้งเหนียวแล้วก็นุ่ม ไส้เข้มข้น อร่อยกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ